อันแรกเลยใช่ไหมคะเราก็คือใช้ในการย่อยเศษอาหารอินทรีย์ใช่ไหมคะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าเศษอาหารอินทรีย์เนี่ยเป็นอาหารของหนอนเขาอยู่แล้วนะคะทีนี้หลังจากที่เราเลี้ยงจนโตเนี่ยค่ะตัวหนอนสดเนี่ยเราเอาไปเป็นอาหารสัตว์ได้ใช่ไหมคะหนึ่งสองก็คือเอาไปแปรรูปแปรรูปในได้หลายแบบค่ะอันแรกเลยคือแปรรูปเป็นแบบอบแห้งนะคะอบแห้งเนี่ยค่ะ อบแห้งเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือที่ต่างกันจะเห็นว่าสองอันนี้ค่ะมีลักษณะที่เป็นแบบว่าต่างกันใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นพองสวยเห็นเป็นรูปลักษณ์เหมือนเดิมแต่อันนี้คือจะมีเป็นอาการเหี่ยวเป็นแบบลดรูปนิดนึงนะคะขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการอบแห้งค่ะอบแห้งเนี่ยในหมวดแมลงอุตสาหกรรมเราค่ะแบ่งกระบวนการอบแห้งเนี่ยได้เป็นสี่ลักษณะเลยตามเหมือนกับว่าต้นทุนของแต่ละท่านหรือว่าในระบบเกษตรกรหรือระบบอุตสาหกรรมอะค่ะมีสี่เครื่องเลยก็คือหนึ่งแสงแดดแสงแดดนี่คือทั่วไปแสงแดดมีข้อเสียค่ะก็คือว่าหนึ่งถ้าฝนตกเนาะเราต้องหมั่นคอยเก็บอย่างเงี้ยนะคะสองคือเป็นพาราโบลาโดมพาราโบลาโดมก็คือใช้กระบวนการแสงแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะแล้วก็มีเหมือนตัวตัวปรับพัดลมปัดที่ว่าจะดูดดูดความชื้นออกไปค่ะอันที่สามก็คือเป็นตู้อบลมร้อนนะคะทั้งแสงแดดทั้งพาราโบลาโดมแล้วก็ตู้อบลมร้อนเนี่ยยังไงระหว่างการทำอบแห้งค่ะเราต้องมีการพลิกหรือการคลุกให้ให้ความชื้นมันระเหยแต่อีกวิธีการสุดท้ายคือตู้อบสุญญากาศค่ะตู้อบสุญญากาศเนี่ยเราใส่เข้าไปปุ๊บมันจัดการตัวเองเสร็จสรรพเลยค่ะออกมาเป็นสวยแบบนี้เลย
พัดลม ดูดความ ชื้นออกไป กลับ
นะคะหนูต้องบอกว่าสามวิธีแรกก็คือแสงแดดตู้อบลมร้อนพาราโบลาโดมเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเป็นตู้อบสุญญากาศนะคะจะเป็นแบบนี้แต่ยังบอกว่าแล้วแต่ต้นทุนที่แต่ละท่านมี
แล้วแต่ความพร้อมเรา
นะคะ อันนี้ใช่ค่ะ
ครับ
อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะก็คือเป็นอันนี้เป็นผงโปรตีนค่ะอันนี้ได้มาจากอะไรได้มาจากที่หนอนเราไปอบแห้งนี่แหละค่ะจากนั้นเนี่ยเราก็ไปหีบเอาน้ำมันออก นะคะน้ำมันนี้หนูเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปพูดต่อว่าน้ำมันเอาไปทำอะไรหลังจากที่หีบน้ำมันออกแล้วค่ะเราก็ไปบดเป็นผง มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้ค่ะมันก็จะมีความที่เป็นโปรตีนอยู่ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะเราสามารถเอาไปผสมในอาหารสัตว์อื่นแล้วก็ไปทำเป็นอัดเม็ดก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่เราเลยเอาไปแปรรูปเป็นแบบไหนหรือให้เป็นแบบเป็นผงอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะบางครั้งเนี่ยอย่างในจิ้งหรีดอย่างเงี้ยค่ะเราเลี้ยงเป็นผงอยู่แล้วแบบนี้เราก็เอาไปผสมกับสูตรอาหารของเราอย่างเงี้ยค่ะเอาไปทดแทนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ได้เลยนะคะอันนี้ นี่ในส่วนน้ำมันนะคะ น้ำมันเนี่ยจะมีสองแบบ อันนี้คือน้ำมันเนี่ยอย่างที่บอกนะคะก็คือเราสามารถที่เมื่อกี้เช้าท่านอาจารย์ยุทธอธิบายแล้วเนาะว่ามันมี lauric acid สูงใช่ไหมคะซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เกี่ยวกับกระบวนการเครื่องสำอางทำให้ผิวชุ่มชื้นทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีโอเมก้าแน่นอนเลยเนี่ยมีโอเมก้าทั้งสาม หก เก้าเลยนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราไปสามารถทำเป็นผลิตน้ำมันของไบโอดีเซลได้เลยนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าหนูบอกเลยว่าต้องบอกว่าตัวนี้ทำไมมันต่างจากตัวอื่นต่างจากจิ้งหรีดมันจะมีโปรตีนเหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยที่มันเด่นๆเลยก็คือมันเป็นตัวต้านจุลินทรีย์ทั้งในระยะหนอนหรือระยะดักแด้ค่ะมันมีนะคะแม้กระทั่งมูลของเขาอะค่ะที่ออกมา จากการถ่ายมูลของเขาหลังจากการกินอาหารเขาอะค่ะ ก็มีตัวต้านจุลินทรีย์ฉะนั้นเนี่ยมูลที่เอาไปเป็นวัสดุปรับปรุงดินนะคะก็จะมีต้านจุลินทรีย์พืชที่เราใช้มูลอันนี้ค่ะ ในการที่แบบบำรุงอะมันก็จะลดเป็นการเป็นโรคเยอะ ซึ่งตรงเนี้ย มีการศึกษาแล้วค่ะว่าแบบทำในเชื้อแบบว่าของมะเขือเทศนะคะข้อที่เป็นเชื้อข้อมะเขือเทศเนี่ยจริงๆเราจะสังเกตว่าถ้าเราปลูกเนี่ยมันจะมีโรคเยอะ แต่ว่าตัวนี้เอาไปใส่ค่ะลดลดโรคได้เยอะมากแทบจะไม่เป็นโรคเลยค่ะในมะเขือเทศนะคะทีนี้อย่างที่หนูบอกว่าในน้ำมันนะคะ สองตัวนี้สีคนละสีขึ้นกับกระบวนการหีบน้ำมันนะคะเพราะว่าถ้าหีบเป็นแบบอย่างอย่างหยาบเป็นเครื่องธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นตัวสีเข้มๆแบบนี้ แต่อันนี้จะเป็นใช้เครื่องที่แบบว่าเหมือนกับดีขึ้นมาหน่อยเนี้ยค่ะเขาก็จะหีบเป็นสีแบบตัวใสตัวขาวแบบนี้นะคะอันนี้ นะคะ อันนี้จะเป็นตัววัสดุปรับปรุงดินนะคะ ที่หนูบอกว่าเป็นมูลเขาที่ออกมาทีนี้มูลเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ขึ้นกับอาหารที่เขากินเข้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าที่แน่นอนเลยก็คือยังไงมันมีตัวต้านจุลินทรีย์อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้หนูจะให้น้องอธิบาย หลังจากที่เนี้ยค่ะเดี๋ยวอันนี้จะเป็นเครื่องมือแรกเนาะหนูจะเครื่องมือแรกก็คือจะเป็นอันนี้จะเรียกว่าเป็นเครื่องร่อนตัวหนอนนะคะ แบบตะแกรงร่อน อันนี้จะเป็นอย่างจากที่เราเลี้ยงเนาะเลี้ยงจนแบบว่าครบถึงในระยะ สิบแปด วันที่เป็นตัวหนอนโตที่จะนำไปใช้ประโยชน์แล้วค่ะ มันจะร่อนยังไงเดี๋ยวให้น้องอธิบายนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราเลี้ยงจนเป็นระยะที่จะนำไปใช้ประโยชน์แล้วนะคะ หรือว่าระยะก่อนคลอดดักแด้นะคะ เราก็จะมีลักษณะเป็นมีมูลนะคะผสมกับตัวหนอนนะคะ ถ้าเราเลี้ยงในปริมาณที่มากนะคะ เพื่อลดระยะเวลาในการแยกคัดแยกนะคะ แล้วก็แนะนำเป็นเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องแยกตัวหนอนค่ะ ซึ่งดัดแปลงมาจากเครื่องสีข้าวนะคะ แต่ขนาดรูตะแกรงนะคะ จะมีความแตกต่างกันค่ะอ่าอ่าซึ่งเดี๋ยวหนูจะสาธิตให้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ เราก็จะเททั้งมูลทั้งหนอนนะคะ ลงไปเลยนะคะ
มันสิบ่เจ็บที่
ค่ะ ด้วยด้วย ด้วยขนาดของรูตะแกรงที่มันต่างกันนะคะ จะทำให้ตัวหนอนและมูลนะคะ มันแยกออกมาในช่องที่แตกต่างกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมอน หนอนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมูลใช่ค่ะ
ตัวใหญ่
ซึ่งมูลตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นวัสดุปรับปรุงดินค่ะ ส่วนหนอนตัวนี้เราก็นำไปเป็นอาหารสัตว์ได้ค่ะ
แล้วถ้าไปทำเป็นแม่พันธุ์พันธุ์ต่อมันมันจะไม่
คือคือหนูต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าตอนที่เราเลี้ยงเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นสองส่วนเลย
แบ่งก่อน
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องแบบว่าเลี้ยงเพื่อเป็นปรับปรุงเป็นเรื่องเป็นพ่อแม่พันธุ์เราต้องแยกไว้เลยค่ะ ส่วนที่อันใช้ประโยชน์เราก็มาร่อนแยกแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์
เข้าใจนึกว่าเอาตัวนี้ไปมันจะไม่เจ็บจริงหรอก
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้า หรือว่าถ้าท่านใดนะคะไม่อยากใช้เป็นตัวเครื่องอย่างนี้ค่ะ สามารถใช้เป็นตะแกรงร่อนได้ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือร่อนร่อนอย่างนี้เลยค่ะ มันก็มันก็ออกเหมือนกันนะคะมันก็จะมีหนอนเหมือนกัน
ใหม่ๆมันน่าจะใช้นี้นะเพราะว่ามันมันทุนเยอะอยู่เด้อเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้ว
ใช่ค่ะ
บางทีอะค่ะเราร่อนด้วยเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เศษมันยังออกไม่หมดใช่ไหมคะ เราก็จะนำมา อ่าร่อนอีกรอบนึงค่ะ ด้วยการวางลงไปในตะแกรงนี้เลยค่ะ
คือหนูต้องบอกก่อนว่าทำไมน้องถึงสาธิตเป็นสองแบบ
แล้วก็
เพราะว่าอย่าลืมว่าที่กรมพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยเราเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีค่ะ เราต้องมีสองแบบให้เกษตรกรเลือก บางทีคนที่มาดูงานบางทีเป็นในรูปแบบบริษัทเนี่ยเขาก็ต้องการในปริมาณเยอะๆถ้าจะมัวแต่จะมานั่งร่อนจ้างคนมาร่อนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูว่าเราเอาไปใช้ในรูปแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้เป็นทางเลือกนะคะ
ค่ะ แล้วอ่าพอเราวางไว้อะค่ะ เศษอาหารก็จะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ ตัวหนอนมันก็จะมุดลงไปค่ะ ใช่ค่ะ มันก็จะแยกได้สะอาดขึ้นค่ะ
ที่สวยเลยค่ะ เป็นตัวไมโครเวฟสุญญากาศเดี๋ยวให้น้องน้องมาอธิบายนะคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการทำให้แห้งนะคะ ซึ่งการทำให้แห้งเนี่ย อย่างที่ดรท่านบอกไป จะมีสามวิธี โดยการใช้แสงอาทิตย์นะคะ อันนี้เป็นเป็นการใช้ไฟฟ้าเนาะ การใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะมีเครื่องมือสองตัว ตัวแรกแนะนำก่อนเลยเป็นตู้อบ โดยการใช้ไมโครเวฟสูญญากาศ คือมันไมโครเวฟยังไงก็คือเหมือนเราอะค่ะ ใช้คลื่นไมโครเวฟในการทำให้หนอนนะคะ ร้อนขึ้นนะคะ ร้อนขึ้น ทีนี้พอร้อนขึ้นมันก็จะมีไอระเหยอะค่ะลอยขึ้นมา แล้วเขาจะดึงน้ำเนี่ยไอน้ำเนี่ยออกไปนะคะ โดยใช้เครื่องนี้ โดยใช้ระบบสุญญากาศก็คือแบบไม่มีอากาศนะคะ ในภาวะที่ไม่มีอากาศเลยทำให้นะคะผลที่ได้ก็คือหนอนเนี่ยจะคงรูปร่างคงเดิมนะคะรูปร่างคงเดิมสีเหมือนเดิม สารอาหารที่อยู่ในหนอนนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นถังที่ใช้บรรจุในการเอาหนอนเข้าไปนะคะ จะเป็นพลาสติกชนิดพิเศษเลยนะคะ อันนี้มีสองขนาด อันนี้ประมาณสักสองกิโลอบได้ ส่วนถังใหญ่เนี่ยบรรจุได้ถึงห้าสิบกิโลกรัมเลยค่ะ แล้วก็พอเราเอาเข้าไปใช่ไหมคะ เอาหนอนเข้าไปที่ผ่านการ ร่อนแล้วเนาะ เอาเข้าไป เสร็จปุ๊บเราก็ปิดเครื่องนะคะ แล้วทีเนี้ยตัวนี้ทำงานเสร็จปุ๊บนะคะ อัตราการทำงานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลกรัมอะค่ะ ใช้ระยะเวลาเพียงสิบนาทีเท่านั้น ก็จะได้หนอนที่มีลักษณะสวยงามพร้อมจำหน่ายได้แล้วนะคะ
ใส่ได้มากสุดกี่กิโลห้าห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลใช่ ประมาณนี้เลย ก็ใส่เข้าไปใช่
อิตาลีนะครับ
อันนี้คือเป็นความ
ใช่ค่ะ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้
เอาเอาอย่างนี้หนอนไม่ไม่เทมาข้างหน้าเหรอครับ
ใช่ค่ะก็จะมีฝาปิด
มันจะมีฝาปิดค่ะเขาจะมีฝาปิด
ใช่ค่ะ ก็จะมีแกนล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เราทดลองเข้าไปว่าจะสวยไหม
นี้เลย แล้วก็จะมีฝาเซลล์